มาแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคน เอากินอิ่มเลยตีไหม นี่ไม่ได้กินเลย คือเห็นยางอ้อมอยู่ ตอนนี้เราจะมาไลฟ์สดกันนะครับทุกคน คอยออกมาแดดห้อนรวดแหม่ คอยออกมากับแดดห้อนเลย ใช่ละมองออกมองเขา แพ้วๆแล้วก็ปลูกต้นไม้ครับเถอะ ปาดแล้วคือคักแถแพ้วๆ โอปาติโท เคลียร์ทางเขาสวนน้ำเขาแถแพ้วๆบนที่ละพูนะ ปีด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  เพื่อนที่เปิดสวนน้ำเพื่อนที่เฮ็ดสวนอาหารเพื่อนที่ โอ้ย เพื่อนที่เฮ็ดอย่างเนี่ย เมืองที่ละมันปลูกต้นไม้นะพี่น้อง จากพี่ฮอดพุ่นแล้ว ฮอดทางเขาย่านข่อยมับพุ่นแล้ว ปีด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 มานะ พูดจริงทำจริง พูดจริงทำจริง ไวๆนี้สวนอาหารสวนน้ำ บ้านพักหมอลำแพรวพราว ครบวงจร มื่อหนึ่งสิบตัดผมยากพี่น้อง บ้านพักหมอลำแพรวพราวครบวงจร อยู่นี่แดดเบิดมือฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่ แต่เลิศมากเลยนะแต่เลิศมาก อันนี้ทางเข้าคาเฟ่ทางเข้า เพื่อที่จะเป็นสวนยุโรปแบบ ฉันก็เรียกว่าเสียสวนนุ่มอันเสียสวนน่องนุชบ่จ้าคือเห็ดขักแถบแพ้วๆ มันอาศัยอยู่ละรถคันนี้ ชะลอก่อนชะลอก่อนผู้เบามา ว่าเด็กไม่เป็นบ้านใดฉันออกมามาอาศัย ฮะ ไปแลกตังค์ โอเคผอมมากวันนี้น้องเต้ยผอมมาก น้องเต้ยลังสีมัน มาแล้ว ฮ้อนแดดพี่น้องข่อยมาไล่สดอยู่แดดเดี๋ยวบ่ดีข่อยทายอยู่นี่เห็นบ่ดี เราเพิ่มต้นไม้อีกสุดพลังไม่เงี้ยแพ้วนั่น เอ้ยอย่าแต่บอกขัก เร็วๆนี้นะครับผม เป็นสวนน้ำแบบสวนสนุกสวนน้ำแล้วก็เป็น สวนอาหาร เอ้า มันผู้ใดรถทะเบียนคือศรีสะเกษกันดอกว่า
แม่ครับป้าสาธุครับบอส
ป้าเมื่อกี้ก็เต้ยราชิมัน
ครับ
อันนี้ก็ต้าสาธุ มีแต่รถศิลปิน ฉันน่ะกับมาหาโบกรถ
เงินใส่ชุดรปภนี่ผมซื้อสันกาแฟมาให้เลยเด้
มา
แม่นครับ
อันนี้มาสอบเหรอ โอเคเมื่อคืนนี้เมามาก
ที่แรกผมมาสิไปน้ำบอลนี่หาแชร์ไปเมื่อวาน
ดีแล้วว่าไปนะ
จนสิปูด
ดีแล้ว ตาส่งดีเจหนุ่ยนะจ๊ะที่สถานว่าสมาดีเจหนุ่ยยัง เดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกว่า อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดมาเดี๋ยวจะให้เบิ่ง สวัสดีจ้า ยืมโฮมในโฮมผู้ใดสีชมพูนี่ยืมได้เป็นยัง นี่แม่นี่แม่ลักโหลด
อ๋อคงน่าจะห้องตัวเล็กแหละจ้ะบอสเอา
เดี๋ยวจะมาขึ้น ถ้าบ่ลืมดิ
เดี๋ยวรู้สึกบอกมันให้
พอให้เด้อ ไฟกลางไว้พยายามโทรศัพท์คนดับพี่น้องไฟกลางห่มไว้รถ ผ้าเบิ่ง อัน เพิ่นปลูกมาแตทางเขาไปเลยพี่น้อง สีดำเด้อตากแดดสั่นข่อยย่าง นี่เด้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นปลูก เพิ่นสิเฮ็ดสวนน้ำให้ไทบ้านให้เมืองมาเที่ยวท่องเที่ยว ท่องเที่ยวท่องหยังตัว เขาก็เลี้ยวมาซอยนี่เด้อเห็นเฮียนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลี้ยวเข้ามาซอยนี่เด้อ เลี้ยวเข้ามาซอยนี่ ตรงไปในซอยนี่เด้อ ปีดมาแดดแต่สู่ เตยผอมลงหลายเพราะว่ากินโกโก้เดือนเมื่อกี้นี่กินโกโก้ไป สุดฤทธิ์ กินโกโก้สุดฤทธิ์ สุดฤทธิ์สุดเดช ต้นไม้เพิ่น เพจพ่ออะไรแม่จ้างเตือนมาสั่น ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ใช่เบิ่งทางเขาคาเฟ่ เพิ่นจะสวนน้ำ ชัยภูมิมื้อนี้ฮ้อนค่ะก็สั่น บ้านเจ้าฮ้อนคือบ้านจะสู่ท่อนนี่ ข่อยสิเป็นลม ข่อยกั้งห่มกับโทรศัพท์ข่อยสิแบตดับปัญหาเข้ามาอย่างดอก พยายามมันดับ นี่เพิ่นที่กำลังจัดสวนพี่น้อง เพิ่นเอาต้นไม้เขาอีกบักหลายด้วยเนี่ย เอาต้นไม้เข้าเยอะมากเขากำลัง สร้างกำลังเอาลงต้นไม้ลงพี่น้อง เพีย กำลังเฮ็ดไม้เบิดทุกอย่างเลย ให้เราเฮ็ดหลวดระเบิดไงให้เราเฮ็ดคัก ลงต้นไม้ไหม เฮ็ดเนินภูเขาไว้ ทำเนินภูเขาไว้ ปรับดินใหม่ เนี่ยมองเดินนี่จะเป็นสวนน้ำหมดเลย ฮ้อน นี่ดิเพิ่นกำลังสิ พรวนดินพรวนหยัง กำลังพรวนดิน นี่พี่น้อง กำลังพรวนดินนะครับ ร้อนมากกว่าสันที่สุดในโลกตอนนี้ เดี๋ยวแพ้ไปเบิ่งมองมัน นี่ต้นใหม่มาแล้ว หลายแห้ง ปื๊ดข่อยเป็นลมไปห้อนแดด ต้นไม้ประมาณพันต้นมือนี่ นี่แหละน้อยนี่แหละเอ็ดเป็ดอปาดนี่แหละเขาจะมาปลูกแรงหน่อยแดดอ่อนก่อน คือบ่ลงรถล่ะผู้เบา บ่ลงรถไงนะศิลปินนี่ต้องทา
แม่น
ห่มบ่เรื่องเลย
ต้องหาดิ
โอ้ ทารถแล้วเขาบ่กั้งให้ดอก
ผมมาสีไทยบอดอยู่ตอนผมขึ้นบ่ทันนะ
ทายมา อ้าวไหน
แต่ว่าขี่ปั๊บมาบอดหมก
ผู้ใดมายืนอยู่นี่มา
<laughs> บอดหมกรถ
ผู้ใดมายืนอยู่นี่ดิ
ถามไทยกันหมดดิ
นี่พี่น้อง ลองน้ำก็ต้องมาแล้วบ่นี่มาบันนี้พี่น้อง ชอบมากก็สั่นขอบคุณครับ อันนี้ตีเส้น แบ่งอย่างคำแบ่งเขียนอย่างนี้ โอ้เรียกว่าปลูกหญ้า ลมลื่นมาก JT การไฟฟ้าขอบคุณครับผมมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ JT การไฟฟ้าเด้อเดี๋ยวแล้วก่อนสิ เซิร์นมาอีกเด้อ แต่ว่า พี่ท็อปแรงๆเราเด็ดๆเรายังไม่ได้รีวิวสวนอะไรนะนี่ ถ้าอย่าลืมดิ เดี๋ยวขอเชียร์คลิปรีวิวสวนปลาไก่มาให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันพี่น้อง หุ้ยร้อนร้อน ร้อนมาก อันนี้คือกำลังทำเด้อบ้านเหลียวเด้อกำลังเห็ด กำลังทำกำลังเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ กำลังทำอย่าเพิ่งใจร้อนเด้อแต่สวนน้ำแพรวๆก็คือต้องมา พี่น้องต้องมาชมสวน จะหูจากบอสวนนงนุชนายโสธรนะจะหูจากบอ สวนนงนุชนายโสธรนะ เพลงพี่หมีดังมากใน TikTok ว่าสั่นหรอดังดังแล้วแม่นบอดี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  คนสวนกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เพิ่นว่าคือจะไปเห็นเพิ่นว่าเพิ่นยิ้ม เพื่อกำลังจะบูดก็ได้ <laughs> ว่าเพิ่นฮ้อนแดด อยู่อำเภออะไรครับท่าน อำเภอเลิงนกทาครับ ร้อนเวอร์บางอรัง อำเภอเลิงนกทาพี่น้อง